เสร็จแล้วนะครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับตอนนี้ขยายบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี บ่อเล็กประมาณ เจ็ดถึงแปด บ่อแล้วนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำพัก สองบ่อใหญ่นะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับวันนี้จะมาแจกอาหารนะครับ ไซส์สามนิ้วนะครับ สองนิ้วแปด สามนิ้วนะครับ ตอนนี้ลงไปทั้งหมดสี่บ่อแล้วนะครับปลาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็มี ประมาณแสนตัวนะครับท่านใดมีความสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มาดูครับดู texture ในการกินของปลานะครับ นี่ขนาดแดดแรงนะครับ สู้แดดนะดูครับบ่อนี้ ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งบ่อแล้วกันนะครับ เราเลี้ยงอาหารเม็ดตั้งแต่ปลาเซนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง กังวลใจนะว่าปลาเราจะไม่กินอาหารเม็ดนะครับ กินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องปลากระพงขาวนะครับเลี้ยงน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มนะครับติดต่อพูดจากับเพชรได้เลยนะครับ จองกันก่อนได้นะครับช่วงนี้มีประมาณหนึ่งแสนตัวนะครับ สามนิ้วสี่นิ้วนะครับห้านิ้วนะครับสั่งจองสั่งทำกันได้นะครับ แข็งแรงโตไวนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะครับจะเลี้ยงบ่อธรรมชาติหรือพัฒนาก็ดีนะครับ ซื้อมากซื้อน้อยโทรมาคุยกันก่อนนะครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ขยายหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนิดนึงครับ ไกลๆนู่นจะเป็นฟาร์มอ่าอนุบาลนะครับ ปลาไซส์ปลาตุ้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลานิ้วมาลงแล้วครับตอนนี้เป็นสามนิ้วแล้วนะครับตอนนี้ ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆนะครับที่มีความสนใจในธุรกิจพันธุ์ปลากระพงนะครับ เลี้ยงกระชังเลี้ยงบ่อดินเลี้ยงบ่อปูนนะครับเลี้ยงบ่อผ้าใบสามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับเรายินดีให้บริการแล้วให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับ ท่านใดเป็นลูกค้าเราเราก็ยินดีให้คำปรึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ความรู้แบบไม่ต้องกักกันเลยนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์กันไว้ครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ หรือว่าทักไลน์ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามการให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ